อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้มาจากไหนครับ
<laughs> อาจารย์สวัสดีครับ เออ ผมมาจากจังหวัดตรังครับอาจารย์
มาจากตรังนี่มาเรียนเฟอร์นิเจอร์ถึงพัทยาเลยเหรอครับ
ตั้งใจเลยครับเพราะว่าดูแล้วว่าที่นี่น่าจะเป็นแหล่งที่ให้ความรู้ดีครับ
อ๋อแล้วนี่เป็นการสอนตู้วันที่สองแล้ว
ครับ
ท่านมาสัมผัสครูผู้สอนและสัมผัสเพื่อนร่วมเรียนด้วยกันนั้นมีความรู้สึกคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับความรู้สึกของท่านครับ
คือเอ่อเพื่อนร่วมเรียนก็เอ่อดีมากครับอาจารย์ให้ความรู้ได้ดีมากแล้วก็เอ่อในเรื่องของเทคนิคต่างๆอะครับ
อ่า
เอ่อเวลาที่ทำงานนะครับมันจะต้องมีเทคนิคด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างที่เนี่ยครับอุปกรณ์การเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นสไลด์ไม่ว่าจะเป็นเอ่อการออกแบบไม่ว่าจะเป็นการเริ่มงานจริง
อ่า อ่า
อาจารย์ให้ได้ทำหมดเลยทุกอย่างทุกขั้นตอน
อ่า
แล้วเอ่อที่ผมชอบมากๆผมบอกอาจารย์ครับของอาจารย์ที่เนี่ยอ่ะมีน้ำให้ทานด้วย เป็นน้ำชา
อ่า
น้ำกาแฟ แล้วก็มีรถขายผลไม้มาบริการ
อ่า
อาจารย์ก็ดูแล แล้วก็ ข้าวอาจารย์ก็มีบางวันมีพิเศษก๋วยเตี๋ยวให้อีกผมก็เลยว่าอุ๊ยอาจารย์จริงๆแล้วความรู้ที่อาจารย์ให้อ่ะไอ้เรื่องพวกนี้อาจารย์ไม่ได้ให้อาจารย์เอ่อเขาใจดีเขาให้แล้วก็เขาเอ่ออุดหนุนชาวบ้านด้วยอะครับคือมันได้ทุกส่วนเลยครับเพื่อนๆอ่ะอยากให้เพื่อนมาเรียนที่นี่
อ่า อ๋อหมายความว่าผลไม้มาอาจารย์ผู้สอนก็บอกว่าให้ทานไม่อั้นเลย
ไม่อันเลยอาจารย์
คือคือเหมือนกับเหมามาแล้ว
เมามาแล้ว
อ่าแถม
ผมชอบมากเลยผมงงมากเลยแล้วแต่มีน้ำนุน้ำน้ำทุกชนิดเลยน้ำเป๊ปซี่น้ำชากาแฟ
อ่า อ่าน้ำน้ำน้ำจะอยู่ข้างหน้าโน้นใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่ใช่เอ่อ
แล้วเป็นร้านน้ำมาเลยยกมาเลย
ยกมาเลยยกมาเลยเหมาช่วยช่วยชาวบ้านนะครับช่วยชาวบ้าน
แล้วก็ก็เราคือทานไม่ให้ไม่อั้น ช่วยชาวบ้านอ่า
อ่า
ตรงตรงนี้ก็คืออยากจะให้ความรู้ด้วยแล้วก็อยากให้ผู้เรียนแบบเป็นกันเองและอยากให้ผู้เรียนมีความรู้สึกว่ามาแล้วก็คือเกิดความสนุกสนานประทับใจและกินให้อิ่มเมื่อกินให้อิ่มทำงานออกมาก็ดีนั่งเรียนอารมณ์ก็ดีประมาณนี้
ครับอาจารย์ ครับใช่ เนี่ยผมอยากให้เพื่อนมาดูผลงานเนี่ยครับเนี่ยครับที่พวกผมทำกันครับ
อ้าวไหน
นี่ครับ นี่ครับงานนี้ครับงานนี้หน้าบานนี่ครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูครับ
นี่
นี่ครับหน้าบานนี้เปิดอย่างเงี้ยครับยังไม่ได้ใส่ตัวจับนะครับอันนี้ลิ้นชักนี่ครับลิ้นชัก
อ่า
มาตรฐานครับมาตรฐาน
เปิดปิดบานน้องก่อนอ่า
อ่ามาตรฐานครับ
อ่า
นี่ครับ
อย่าง
แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เพื่อนๆนี่อ่าเจาะแล้วใส่ไฟก็ได้เจาะแล้วใส่ไฟก็ได้เนี่ยครับ
อ่า
สองวัน
ต้องมา
ครับได้เยอะมากเลยครับเพื่อน
อันนี้คือหมายถึงว่าฝีมือผู้เรียนช่วยกันทำด้วยใช่ไหมเกือบทั้งหมดทั้งหมดเลยว่างั้น
ๆใช่ครับฝีมือ ใช่ใช่ใช่ครับคือทุกคนได้ความรู้แน่นอน
ดัง ได้ความรู้และได้ลงมือทำ
มาที่เนี่ยครับ ใช่ครับ
ดังนั้นเกรงว่ามีการทำไว้ล่วงหน้าก่อนหรือไม่
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับออกแบบเอ่อสดๆอาจารย์ก็สอนออกแบบอาจารย์สอนคิดด้วย
อ่า ไอ้ที่ว่าโค้งต่างๆนี้นักเรียนช่วยกันออกแบบใช่ไหม
ช่วยกันออกแบบช่วยกันทำครับเนี่ยครับ
ครู ไม่ได้เตรียมแบบไว้เลยให้
ไม่ได้เตรียมครับอันนี้คือสดๆใช่เขาจะถามว่าอยากทำอะไรแล้วให้นักเรียนคนหนึ่งบอกนักเรียนคนหนึ่งบอกอันนี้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 
มาออกแบบตรงนี้ในวันที่หนึ่งเลย วันแรก
ก็เอามาประกอบกัน
อ๋อ
อ่าใช่อันนี้คือช่วยกันคิดเลยครับ
เป็นการเรียนตามใจผู้เรียน
ตามใจผู้เรียนเลย
โดยแท้จริง
ใช่ครับไม่ใช่ว่าเป็นงานมาแบบงานก๊อปปี้มาเป็นบล็อกบล็อกบล็อกไม่ใช่
และดู อ่า
เป็นงานครีเอทีฟเพื่อนๆอยากจะไปทำเคาน์เตอร์เองอยากไปทำครัวเองอยากไปทำเฟอร์นิเจอร์เองอยากไปบิวกับตัวเองเพื่อนๆจะได้ความรู้จากตรงนี้อาจารย์นะครับเอาไปใช้งานได้ครับ
อ่า อ่า แล้วการสอนก็คือบอกทุกเม็ดไม่มีกักดูจากตรงไหนถึงรู้ว่ามีความจริงใจในการให้
คือทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกไม้การเลือกวัสดุแล้วก็วิธีการใช้เครื่องมืออะไรต่างๆอาจารย์จะแนะให้หมดเลยแล้วอาจารย์สอนวิธีการตรวจสอบงานด้วย
อ่า ครับ ครับ
เวลาที่ทำเสร็จปั๊บอ่ะมันต้องมีการตรวจสอบงานด้วยไองานพวกนี้เป็นงาน detail ซึ่งอาจารย์เขาก็บอกให้เราอีกด้วยดังนั้นคือตรงนี้ผมผมชอบมากเลย
ชอบมากเลย
ใช่
อ่าดังนั้นต้องขอขอบคุณพี่เรียนผู้เรียนด้วยอุตส่าห์มาจากจังหวัดตรังและมาเรียนถึงพัทยา
มาจากตรัง จริงๆแล้วอาจารย์มีคอร์สที่สุราษฎร์นะแต่ผมมองดูว่าเฮ้ยตรังมาสุราษฎร์อ่ะมันก็ไม่ไกลแต่ว่าด้วยความที่ว่าเห็นคลิปอาจารย์แล้วก็เห็นการถ่ายทอดปั๊บมันไม่สำคัญแล้วว่าจะอยู่ที่สุราษฎร์พัทยาก็มาก็แค่ปากซอย
และ อ่า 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 อ่า
พัทยาก็แค่ปากซอยเพื่อน
อ่าขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ๆครับขอบคุณครับ ครับ